คุณทราบหรือไม่ ชายไทยที่มีอายุ 45 ปีขึ้นไปใน 100 คนจะป่วยเป็นโรคต่อมลูกหมากโตถึง 50 คน หรือ 1 ใน 2 และจะเพิ่มสูงขึ้นเป็นร้อยละ 90 เมื่ออายุมากกว่า 80 ปี แล้วคุณทราบหรือไม่ว่าโรคต่อมลูกหมากโต หากไม่ได้รับการดูแลและปล่อยทิ้งไว้ อาจกลายเป็นสาเหตุของโรคมะเร็งต่อมลูกหมากได้ ในบางรายที่มีอาการของโรคต่อมลูกหมากโตมากๆ อาจถึงขั้นต้องผ่าตัดเลยทีเดียว แต่ในปัจจุบันมีการนำสมุนไพรนวัตกรรมที่มีผลการวิจัยพบว่าสารไลโคปีน ซึ่งพบมากในมะเขือเทศ และร่างกายมนุษย์ไม่สามารถสร้างขึ้นเองได้ สามารถช่วยยับยั้งการเติบโตของเซลล์ต่อมลูกหมาก รวมทั้งช่วยลดความเสี่ยงการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมาก ส่วนแร่ธาตุสังกะสีหรือซิงค์ก็มีสรรพคุณในการช่วยเพิ่มความรู้สึกทางเพศในผู้ชาย และยังช่วยป้องกันและรักษาการเป็นหมัน ช่วยให้ต่อมลูกหมากทำงานได้เป็นปกติ
ชื่อสนิทจุไทยสงฆ์ครับอายุ 49 ปีครับเมื่อ 20 ปีที่แล้วขับรถแมคโครอยู่ดีๆมันเกิดอาการเจ็บท้องช่วงท้องน้อยเนี่ยปัสสาวะไม่ออกเจ็บมากเลยก็ไปหาหมอหมอเขาบอกเป็นต่อมลูกหมากโตเขาก็ผ่าตัดหลังจากนั้นมามันก็ปวดปัสสาวะไม่ออกอยู่เป็นอาการอย่างนี้มาเรื่อยๆจนมาเจอแฟนเขาแนะนำให้ก็ลองเอาไปทานดู1กล่องทานหลังอาหารครั้งละ1เม็ดเช้าเย็นประมาณอาทิตย์หนึ่งปัสสาวะเริ่มดีขึ้น ก็ปัสสาวะ ปกติตั้งแต่กิน Tomazing Plus2 อาการดีขึ้นมากเลยใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขไม่ปวดหน่วงแล้วทาน Tomazing Plus2 มาเรื่อยๆครับ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Tomazing Plus2 มีสารสกัดไลโคปีนจากมะเขือเทศ และซิงค์หรือธาตุสังกะสี ปรึกษาปัญหาสุขภาพ หรือโรคต่อมลูกหมากโต คลิกหาเรา